สรุปหมอลำท็อปวันได้จ้างทนายคนหนึ่ง เป็นชาวจังหวัดยโสธร เป็นคนดูแลคดีที่ดิน แถวเลิงนกทา และรับมอบอำนาจให้แจ้งความดำเนินคดีชาวเน็ต ณ สถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้ว มากกว่า 20 คน ได้เริ่มแจกหมายเรียก ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม โอเคนะคะ และการไปฟ้องแบบนั้นว่าที่ดินไม่มีการซื้อขายจริง เท่ากับการให้ข้อมูลที่ดินของมาลี คือการให้ข้อมูลเท็จหรอ ข้อมูลที่ดินมาลีเป็นคนให้ข้อมูลเองว่าซื้อขายจริง แต่พอวันหนึ่งอยากได้คืน ไปบอกศาลว่าไม่มีการซื้อขาย สองเหตุการณ์พูดไม่ตรงกัน ตอนอัดคลิปก็บอกขายให้อดีตสามี โกหกจนจำไม่ได้ว่าโกหกอะไรไว้บ้าง นั่นคนที่ซื้อขายทั่วโลก เขาอยากได้ที่ดินคืน คงไปฟ้องว่าไม่ได้ขายกันหมดแล้ว สมองไหลจริงๆ ศาลท่านจะดูทุกอย่างค่ะ หลักฐานคลิปอันดับหนึ่ง เพราะมีรูปภาพและเสียงชัดเจน ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนพูดลอยๆ ไม่แน่ศาลจะให้แบ่งครึ่งทรัพย์สินนะคะ ที่ร่วมสร้าง เคยไปขึ้นศาลมา ไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วศาลจะให้คะแนนเยอะกว่า ไม่ใช่ เพราะทุกวันนี้ผู้ชายก็โดนกระทำเยอะเหมือนกัน เวลาศาลถาม ให้เราพูดดังๆให้ชัดเจน บางทีมันจะมีคำพูดแย้ง กับฝ่ายหญิง เราต้องพูดให้ทันทนาย ถ้าศาลไม่ให้พูด ก็ไม่ได้พูด มีแต่ตัวเราเท่านั้น แต่เราก็ไม่รู้เรื่องคนดังว่าเป็นมายังไง เวลาขึ้นศาล ถ้าพูดถึงนะ ถ้าจะครอบครองร่วมกัน น่าจะมีสลักหลัง ตั้งแต่อยู่ที่ดินนะ ที่ดินเขาทำให้เราตอนที่เราไปที่ดิน เขาก็บอกว่าซื้อขาย หรือขายให้เท่าไหร่ มันต้องมีการเสียภาษีร้อยละอยู่แล้ว อยู่ที่ดิน ว่าจะทำเรื่องที่ดิน มันเป็นยังไง อันนี้ก็เล่าประสบการณ์ 2 ล้านเนี่ยจะแบ่งกี่โมง หรือว่าใช้หมดแล้ว เรื่องของที่ดิน ซื้อหรือไม่ซื้อ คนที่มีชื่อสลักชื่อในหลังโฉนด นั่นมีสิทธิ์ในที่ดิน ตามความชอบธรรม ตามกฎหมาย เราก็โดนแบบนี้เหมือนกัน แต่เราไปซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย ลูกเขาขาย แม่เขาค้าน โฉนดเป็นชื่อของเรา เราก็ชนะคดีมาเหมือนกัน มีชื่อหลังโฉนด อย่างไรก็ชนะ ถ้าแพ้ ประเทศคงวุ่นวาย คนแห่ฟ้อง ขายที่ขายทางกันหมด มีพยานรู้เห็นทั่วประเทศ ต่างยินดีปรีดา ชื่นชมด้วย อย่าบอกว่าไม่เคยกดถูกใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ทุกคนรู้เห็น และต่างยอมรับกันทุกคน ถ้ามาลีชนะ จะไปฟ้องเอาที่ดินคืนบ้างแล้วล่ะ จะบอกว่าไม่ได้ขาย จะได้เอาที่ดินคืน เพราะเป็นที่มรดกเหมือนกัน ตลกและเหมือนคนปัญญาอ่อนจริงๆ อยากได้คืนก็ต้องซื้อคืน แต่นี่จะเอาฟรีๆ ยอมทำทุกอย่างเลยนะ ระหว่างคุก ดูก็รู้แล้ว ผู้ใหญ่ฝ่ายเธอเขาเงียบกันหมด เขาคงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แม่ขายที่ดินให้น้าสาว ถ้าคดีนี้ชนะ ฉันจะไปฟ้องเอาคืน เพราะคนขายเขาไม่อยู่แล้ว ฉันไม่เคยเห็นคนแบบนี้เลย ตั้งแต่จำความได้ อยู่จนอายุขนาดนี้ เพิ่งเคยเห็นคนแบบมาลี และผิดชอบชั่วดี อันไหนผิดอันไหนถูก สิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ มันคิดไม่เป็นเลยจริงๆ ถ้างั้น ฉันไปซื้อที่นาแปลงหนึ่งมา และเจ้าของที่นาเก่าไปฟ้องนิติกรรมอำพราง แบบนี้ฉันก็เสียเงินทิ้งฟรีๆ แบบนี้ก็ได้เหรอ ถามผู้รู้เรื่องกฎหมาย นั้นจะเซ็นชื่อสลักหลังต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเพื่ออะไร ถ้ามาลีชนะคดีนี้ คนก็แห่ฟ้องเต็มบ้านเต็มเมือง เดี๋ยวก็สาบานครั้งที่100อีกหรอก มาลีชอบสาบานด้วยนะอย่าลืม คลิปตอนกินขนมจีนแล้ว คลิปอีกหลายคลิป ถ้าว่าฉันหลอกๆ ฉันขายหลอกๆ เจ้าหน้าที่เขาหลอกด้วยเหรอคะ ถ้าเขาทำเอกสารเท็จ ถือว่าเจ้าหน้าที่ทุจริตนะคะ ติดคุกนะเจ้าหน้าที่นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้าเธอจะไปฟ้องอดีตผัวแบบนี้ คลิป ภาพ เสียง มีครบทุกอย่าง จะไม่มีการซื้อขายยังไง อดีตเขายังบอก ซื้อที่พร้อมหนี้สิน ก็ได้ดูอยู่ และเขายังบอกว่า ดี แม่ฉันจะได้มีเงิน ทุกคนเห็นคลิปนั้น ทั่วประเทศ แต่มีคนหนึ่งพยายาม ให้มันไม่อยู่ คลิปมีเสียงชัดขนาดนั้น จำได้ไหมเนาะที่เธอพูด บอกแล้วว่าอย่าโกหกมาก พอเขาจับโป๊ะได้ ก็ออกมาแถไม่อายบ้าง กับคำพูดตัวเอง แล้วพูดออกสื่ออีก การซื้อขายมันต้องมีพยาน มีที่ข้างเคียงไปด้วย ผู้ช่วยหรือผู้ใหญ่บ้านไปเซ็นด้วย นึกยังไงถึงไปฟ้องแบบนั้น การให้ข้อมูลเท็จต่อเจ้าหน้าที่ มันผิดนะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดินไปซื้อไก่ที่ตลาด ที่จะมีพยานรู้เห็นในการซื้อ โกหกเจ้าหน้าที่ที่ดินแอบแฝง ระวังคนรอบตัวจะโดนหิ้วไปด้วย พยานก็เซ็นเขตเห็นกันอยู่ คงมีทนายและทนายเฟซบุ๊กบอกให้ฟ้องนั่นแหละ ตอนนี้นางได้คุณยายเจ้าของที่ดินกลับมาดูแล คงมีความหวัง อาจใช้วิธียุให้ยายเรียกร้องที่ดินมรดกคืนมา เพราะยายยังมีชีวิต คงแบบว่านางน่าจะยอมถูกข้อหาทำนิติกรรมอำพราง โกหกเจ้าหน้าที่รัฐ และนางคงหวังว่าผู้ใหญ่บ้านจะต้องโดนด้วยฐานสมรู้ร่วมคิด นางถึงปฏิเสธเสียงแข็งว่า ไม่ได้มีการซื้อขายจ่ายเงินจริง กลับไปกลับมา นิติกรรมมันเท่ากับคุกนะ บอกเลยเวรกรรมมีจริง ครอบครัวไม่เจริญ มีผัวกี่คน ก็จะทิ้ง รอดูเลย การันตี ไม่เกิน3 ปีหรอก ถ้าตอแหลซื้อขายจริง เซ็นจริง ถ้าไม่ซื้อขายจริงๆ มันจะมีคลิป มีหลักฐาน ออกมาแบบนั้นเหรอคะ ต้องคำนึงถึงความจริงเป็นหลัก สิ่งไหนคือความจริง สิ่งนั้นไม่มีวันแปรเปลี่ยน จะจ้างทนายกี่ร้อยคน มันก็ไม่มีทางที่จะทำดำให้เป็นขาวได้ แนวทางการสู้ คือบอกว่าไม่มีการซื้อขายจริง ไม่มีการจ่ายเงินตามที่สามีเก่าได้บอกคนอื่น แม้สลักหลังโฉนดจะเป็นชื่อของสามีเก่า แต่ยืนยันยังเป็นมรดกของตระกูลตนเอง กรณีนี้ถ้าผู้ใหญ่บ้านชนะอาจเป็นต้นแบบให้คนที่ถูกฟ้องชนะ เพราะผู้หญิงเขามีหลักฐานจนชนะ และถ้าเขาฟ้องกลับบันเทิงเลยนะ ฉันรอชม อยากรู้แล้วล่ะ คดีนี้มันจะจบยังไง